สวัสดีครับ มาโม Channel นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆนะครับมาเล่นเกมกาวเด็กจิ๋วผจญภัยนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปหาชิป BURG.L นะครับเพื่อนๆ มันอยู่ที่ไหนครับพี่แม็ปซี่
อยู่ข้างล่างตรงวงกลมตรงนี้เลย
อันนี้เป็นรังตัวต่อใหญ่เลยนะครับเพื่อนๆอยู่ตรงนี้
ใช่นางพญาต่อ
นางพญานะครับ เราเข้าไปฆ่ามันได้นะครับเพื่อนๆนะเพื่อนๆมี บี บี คิว ใช่ไหม
ใช่เอ๊ะ
บีบี คิว เนาะ
บี บี คิว Medley ใช่
ใช่ บี บี คิว เมลลี่นะครับ
แต่แต่วิแต่วิธีจะหานี่คือเราต้องเข้าไปในรังของควีนตัวนี้ต้องเข้าไปรังตัวต่อแล้วเราก็ไปเก็บที่ตรง
ใช่อันนี้รังตัวต่อนะครับเป็นราชินีเลยเพื่อนๆ อึดนะครับโหดด้วย เพื่อนๆต้องพร้อมหน่อยนะครับ
กระดูก
ถึงจะเข้าไปสู้กับมัน แล้วก็ตรงนี้ใกล้ๆกับรังมันนะครับ เนี่ยครับ พี่แม็ปซี่บอกว่าน่าจะเจอชิป BURG.L อยู่ข้างใน เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน ไหนพี่แม็ปซี่พาไปซิ
ตกลงมาใช้ร่มชูชีพด้วยทุกคน
โดดลงไปนะครับ
นี่ไง
โอเค โดดลงไปเลย
เช้าพอดีเลยทุกคน
โอเค ตรงนี้นะ
ใช่ นี่
โอ้หน้าตา
ใช่นี่มีชิป
นี่ไง
BURG.L อยู่ตรงนี้ด้วย ว้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเก็บนะ นี่ Forgotten Chip BURG.L
หน้าตา
อือหือ
กดอะไรนะที่ว่าเป็นอันนั้นน่ะ พี่โมเซ่
กด X
ตัวไหนนะ
X กด X กด X
ตัว X ใช่ไหมเออ
X X
นี่ไงจ้องมันได้
จำไม่ค่อยได้แล้วแฮะ
Let's see what's around.
เนี่ยครับเพื่อนๆ
First
อ้าวทำไมอยู่ดีก็มืด
นี่เป็น BURG
ทำไมมืดอ่ะ
เป็น Forgotten ก็คือที่ลืมเอาไว้นะครับ ตกหล่นอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ ไม่มีไฟแฮะ ไม่เป็นไรเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาเก็บกันเลยนะครับ
เก็บนะ
อ่ะ เก็บเลย
อืม
อู
นี่ Forgotten นะครับ
้
ก็คือถูกลืมเอาไว้นะครับ นี่ก็อยู่ในลูกบอลนี้นะครับ เพื่อนๆ กลมๆนี้ แต่ตอนแรกผมนึกว่าเป็นลูกโบลิ่ง แต่ไม่ใช่นะ มันมีรูมากกว่าลูกโบลิ่ง โอเคนะครับ ก็หาชิป BURG.L Forgotten เจอตรงนี้นะครับ เพื่อนๆ ใน map ใน map คือตรงไหน นี่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆ อยู่ตรงนี้เลยเห็นไหมครับ
หรือหรือหรือว่าทุกคนหรือว่าถ้าเรายังไม่เก็บมันจะมีรูปชิปเบิร์กแอลเอา
ใช่มันจะมีอยู่ด้วยนะครับถ้าไหนเราไม่เก็บเราก็เจอเป็นรูปชิป
ตกลงมา
BURG.L นะครับเพื่อนๆ แต่อันนี้มันอยู่ตรงนี้นะครับ
อย่า
อันนี้เราได้ชิป BURG.L มาแล้วใช่ไหมพี่แม็ปซี่พี่โมเซ่
ใช่
ใช่
จากอ่ารังของ
ตัวนางพญาแตนต่อหรือเปล่า
นางพญา อืม นางพญา
ใช่
ตัว
ต่อ
แล้วก็มีอาวุธใหม่ด้วยทุกคนเห็นนี่ไหม
ต่อเนาะ
หนูกดนะ
นี่สวยมากเลย กดเลย
ใช่แล้วมันก็ damage แรง
It is nice to see it.
ด้วย
How can I help you today? Ah, more. Hand it over and
โอ้ ได้ห้าพัน raw science เลยอะ
much better. Check the A S L Terminal Science. Have a great day.
นี่ชิป BURG.L นะ ครับ
Do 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 do.
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดดู เดี๋ยวขอดูหน่อย
เราซื้ออะไรได้บ้าง
มีอะไรมาใหม่มั่ง พี่โมเซ่ขอดูนิดนึง
เออมันเป็นสองอย่าง cookbook อะไร
อ๋อ
อาอาหาร
กดเซเอ็นของ
raw science เลยใช่ไหม
กดเซเอ็นของมันก็จะมี
อ๋อ นี่ไง Dissection Expert กับ Cookbook นะครับ Brownie Boy Bin อ๋อ
ขอซื้อได้ไหม
ได้ได้ แล้วอันนี้ อันนี้ อ๋อ
อันนี้เป็น quest เฉยๆ
quest
Explorer Sand Castle Tower
ไม่ไม่ไม่ต้องรับนะ ไม่ต้องรับนะเป็น quest
quest อะ เป็นมิวมอลหักที
นี่มิวโมล่าอัปเกรดนะครับ อัปเกรด อ่า ความสามารถของร่างกายเรา เดี๋ยวให้พี่โมเซ่ซื้อแล้วกัน อ่ะ เอฟซีก็ซื้อด้วยก็ได้นะ
อืมอืมขอซื้อนี้แล้วกันให้พี่ซื้อ
โอ้ยอย่างนั้นหนูก็ได้อันนี้ นี่ไง
อืม Dissection Expert นะครับ ปุ๊กปุ๊ก นี่ได้อาหารมาจริงๆด้วย
เนี่ยหนูอยากรู้ว่าเครื่อง super duper นี่คือเครื่องอะไร
อันไหน
เครื่องนี้เครื่องนี้เลยเนี่ย มันทำอะไรไม่ได้เลยอะ
อ๋อ Super Duper Disc ไงเขาต้องการ
Require super disc
Disc Duper Disc ก็คือแผ่น Disc ของ ของ Duper แต่เรายังไม่มีไง
ป๊าเรามีอะไรพิเศษจะให้ป๊าดูด้วยนะ
ตรงไหนเอ่ย
ก็คือตรงนี้ เห็นไหม ปกติเราหิวน้ำแล้วมันจะเป็นน้ำสกปรกใช่ไหม อันเนี้ยดื่มได้ free ตลอดเลย
อ๋อ เออ ดีจัง
น่ารักเนาะ
เออ ดีมากเลยอุ้ย มีแซปให้ด้วยแฮะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคีย์การ์ด
ประตูอ่ะการประตู
อืม คีย์การ์ด
อุ้ย กินน้ำได้จริงๆด้วย น้ำ free นะครับ เพื่อนๆ ตรงนี้ น้ำสะอาด
ประตูนี้มีคีย์การ์ดนะทุกคน ซึ่งเราต้องใช้ A S
ไหน
A S S T dot manager key card นะทุกคน
นี่ เดี๋ยว มันเป็นบอสของหุ่นยนต์ปรากฏใช้เลย
ไหน
ใช่ การ์ดบอลหุ่นยนต์ที่เราเคยสู้อะ
เออ จริงเหรอ
มันคือห้องอะไรกันนะ
โอ้
ตัวจี๊ดตัวจี๊ดมีพลังพิเศษวิ่ง
เจอไหม
อันนี้ไม่มีอะไรเลยทุกคน
เร็ว อะไรเนี่ยอะไร
อันนั้นอะไรอะ
zip dot r
ซิป ดอท อาร์ หืม
เป็น zip ไลน์ที่ถูกอัป
พี่โอเซ่เอาไปดิ
เฮ้ยเดี๋ยวเคยเห็นอันอันเนี้ยมันจะให้ตัวจี๊ดใช้ได้
เกรดเหรอ
อ๋อ
ให้ตัวจี๊ดเดินได้แล้วมันก็จะเร็วขึ้นมันจะให้ตัวจี๊ดเดิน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 
อ๋อ เฮ้ยน่ารัก
เนี่ยตัวจี๊ด
เดิน
ตัวจี๊ดปั่นอยู่ข้างใน
นี่ไง ใช่
เหมือนเป็นหนูแฮมสเตอร์ปะ
อ๋อ
ปั่นให้เราสามารถที่ จะไต่ได้เร็วขึ้นปะ
Take a look.
มันเป็นตัวจี๊ดอะ
เออตลกดีแฮะ
ตัวจี๊ด
เนี่ย ตัวจี๊ดปั่นอยู่ข้างในเลย
น่ารักอะ
อืม
Go up เขาบอกว่าซิปลาอัปเกรด
โอ้จุดศูนย์ห้า horsepower แรงม้า <laughs> ตัวจี๊ดเนี่ยนะ
สามารถขึ้นบนและขึ้นล่างได้เขาบอกอะ
น่ารักอ่ะ เออ น่ารักจังเลย โอเค
โอเค
อันนี้ซื้อเรื่องหมดหรือยังพี่แม็ปซี่
หมดแล้วนะ
แม็ปซี่ซื้อหมดแล้วเหรอ
ใช่
แล้วไอ้ส่วนนั้นน่ะ เนี่ยส่วนที่เป็น
หืม
available ตรงนี้ตรงกลางอะ ซื้อหรือยัง เนี่ยยังเลย
ไม่ใช่มันเป็นแค่สเปซ
มันเป็น quest เฉยๆ เพื่อที่จะเก็บ Lost Science ใช่
เหรอ ก็เผื่อว่านั้นแล้วแต่ไม่ซื้อก็ได้ โอเค อ่ะ โอเค ถ้างั้นเราก็พาเพื่อนๆนะครับ มาหา เอ่อ BURG.L นะครับ เพื่อที่จะเอา Forgotten ก็คือชิปของ BURG.L นะครับ ที่หายไปนะครับ เพื่อนๆ ก็เอามาใส่ให้กับ BURG.L แล้ว BURG.L ก็ให้เรามีสองอย่างใช่ไหม เหมือนเป็นกล่องข้าวใช่ไหม กับอีกอันคืออะไรอ่ะ พี่แม็ปซี่
อีกอันนึง
ความสามารถที่ซื้อมา อุ้ย
อาจจะเหมือนเป็นเครื่อง
ทำชิปล่วง
มันเขียนว่าบราวนี่อะไรสักอย่างอะ
<laughs> หาเลย โอ้ย ทำชิปล่วง เออ
<chuckles> อีกอันนึงเหมือนเป็นสูตรทำบราวนี่หรือสักอย่างเงี้ยแหละ
อาชิวทำชิปร่วงเลย ใช่ใช่แล้วก็เนี่ยครับ เราใช้กุญแจคีย์การ์ดนะครับ เพื่อที่จะมาเก็บเหมือนคล้ายๆ อย่างที่บอกก็คือเป็นรอกนะครับ เป็น zipline นะครับสำหรับให้เราเรียกว่าตัวจิ๊ดเนาะแต่จริงๆมันก็คือเพลี้ยนะครับพี่
แอปผิด
aphid ใช่เป็นเป็น aphid เป็นเพลี้ยเพลี้ยแต่เราเรียกมันว่าตัวจี๊ดนะ
น่ารัก
เจ้าเบิร์กแอร์จะพาข้าไปไหนเหรอ
ครับตัวน้อยน่ารัก ฮะ
เจ้าเบิร์กแอร์จะพาข้าไปไหน
อ๋อโอเคนะครับเพื่อนๆ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชม MaMo Channel นะครับ เราพาเพื่อนๆไปเก็บชิป BURG.L ที่หายไปที่ข้างๆกับราชินีของตัวต่อเนาะแล้วก็เราก็พาเอา BURG.L เอาชิปตัวนั้นมานะครับ มาใส่ให้กับ BURG.L ซึ่งเขาก็ให้ความสามารถพิเศษเรามานิดหน่อยนะครับโอเคครับ ขอบคุณมากนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับสำหรับการติดตามรับชมนะ และยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ วันนี้ผมพี่แม็ปซี่พี่โมเซ่ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เช่นเคยนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมนะครับ เข้าไปดูคลิปวิดีโอของ MaMo Channel ด้วยนะครับ มีหลายคลิปมากมายให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ